ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับ หนึ่งในความทรงจำแรกๆที่ kate denson มีคือการได้ยืนต่อหน้าครอบครัวของเธอขับร้องบทเพลงที่เพิ่งเรียนมาจากโรงเรียนเมื่อเช้าพร้อมกับเฝ้าดูรอยยิ้มที่แผ่ไปบนใบหน้าของพวกเขาเหล่านั้นช่วงเวลาที่ได้เห็นสิ่งเล็กๆอย่างเสียงเพลงทำให้ผู้คนมีความสุขมากมายนั่นเองที่ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวเธออยากเป็นอะไรในอนาคต เคทได้ฝึกซ้อมเรียนกีตาร์ในทันทีที่เธอโตพอจะจับมันได้ และได้แสดงต่อหน้าฝูงชนเมื่ออายุได้8 ขวบ แม่ของเคททำทุกวิถีทางเพื่อเติมเต็มความฝันของลูกพาเธอตะลอนไปทั่วเพนซิลเวเนียรัฐบ้านเกิดเลยไปจนถึงภาคใต้ไปถึงแม้กระทั่งแนชวิลล์เลยทีเดียว เคทกวาดรางวัลการประกวดดนตรีโฟล์กซองและการแสดงความสามารถระดับประเทศทุกครั้งไป แต่เพื่อที่เธอจะได้ชัยชนะแล้วนั้นผู้อื่นก็ต้องพ่ายแพ้ไป ซึ่งนั่นดูไม่ใช่ตัวตนของเธอเอาเสียเลย เคทต้องการเพียงแค่ได้แสดงออกต้องการเพียงหนทางที่จะเข้าถึงชีวิตของผู้คนทำให้พวกเขาลืมความกังวลทางโลกไปเสียสิ้นแล้วสนุกกันให้เต็มที่แม้จะเป็นเพียงเวลาสั้นๆก็ตาม เมื่อถึงวัยแห่งอิสรภาพเธอก็ได้ซื้อรถบรรทุกโบโลทั่งคันหนึ่งแล้วออกเดินทางด้วยตัวคนเดียวพบปะแฟนคลับพร้อมกับได้เพื่อนใหม่ไประหว่างทาง เรื่องราวของเคทก็ไม่ใช่เรื่องของความคลั่ง rock and roll อะไรมีเพียงแค่ถนนกีตาร์และบางทีก็จิบเหล้าเบอร์เบิลดีๆสักหน่อยไปจนหมดวัน จากงานเทศกาลกลางแดดจ้าจนถึงบาร์ชิลๆสลัวๆผู้คนต่างพากันแห่แหนติดตามเสียงร้องและบทเพลงที่เธอแต่งเองเกี่ยวกับมิตรภาพครอบครัวความรักและถิ่นฐานบ้านเกิด ซึ่งความรู้สึกนั้นก็ไม่ใช่เพียงแค่ลมปาก เคทกลับบ้านบ่อยมากเท่าที่จะทำได้เพื่อช่วยเหลือในย่านชุมชนและพาเด็กๆแถวบ้านสนุกสนานไปกับเรื่องราวการท่องโลกกว้างของตนเคทมองว่าสิ่งนี้เป็นหนทางในการตอบแทนและหนทางแห่งการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นอย่างที่เธอเคยได้รับมา ที่บ้านนี้เองก็เป็นแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ของเธอเช่นกัน เคทชอบเดินเล่นในป่าไปรอบๆเมืองสำรวจออกนอกเส้นทาง หาจุดเงียบสงัดเพื่อแต่งเพลงแล้วเล่นดนตรี เคทมีจุดโปรดที่ตัวเองต้องมาเป็นประจำ โพรงธรรมชาติที่ปัจจุบันเต็มไปด้วยต้นไม้ที่โอบล้อมอยู่ ดูราวกับว่าสกัดมาจากหินเมื่อนับพันปีก่อนเธอหยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วเริ่มบรรเลง นิ้วของเธอโลดแล่นไปทั่วเฟรตกีตาร์เสียงดนตรีที่เธอเล่นในครั้งนี้มิใช่ท่วงทำนองอันสดใสเช่นเคยหากแต่ฟังดูหดหู่ซ้ำยังมืดมน มีบางสิ่งคอยสั่งให้เธอยังคงเล่นต่อไปจนจบบทเพลง ใบไม้รอบกายเคทต่างสั่นไหวสอดประสานไปกับสายกีตาร์ กิ่งก้านสาขาของต้นไม้ยืดยาวออกแล้วก่อเกี่ยวรวมกันเหมือนมันมีชีวิต แขนงไม้รูปร่างราวกับขาแมงมุมที่เลื้อยลงมาจากซุ้มไม้เบื้องบนพันคว้าร่างเธอไว้ เมื่อสติขึ้นกลับมาเคทจึงฉวยก้อนหินมาทุบโดยหวังให้ไม้เลื้อยกลับหากแต่เปลือกไม้นั้นแข็งแกร่งราวท่อนเหล็ก ก้อนหินจึงได้เพียงแต่กระเด็นกระดอนออกไปไกล แขนงไม้ขดตัวกลายเป็นมือจับพันรอบระยางแขนขาของเคทแล้วยกเธอทะยานขึ้นไปสู่ความมืดเบื้องบน สายหมอกม้วนผ่านที่โล่งหมดบังทั้งตัวเคทและเจ้าสัตว์ประหลาดแห่งฝันร้ายที่ดึงเธอเข้าหาตัวมัน เมื่อหมอกจางลงก็ไร้สิ้นซึ่งการดิ้นรนขัดขืนหรือแม้แต่ชีวิตใดๆมีเพียงกีตาร์โปร่งตัวหนึ่งที่ปิกการ์สลักลายดอกไม้ไว้พร้อมกับชื่อย่อ KD อันประดับประดาไปด้วยไข่มุก นอกจากเนื้อเรื่องพื้นฐานของตัวละครแล้วเคทยังมีเนื้อเรื่องที่อธิบายอดีตของเธอใน Tome 3 Escalation อีกด้วยซึ่งจะเป็นการขยายเหตุการณ์ในป่าก่อนที่เธอจะถูก Entity ดึงตัวเข้ามิติไป กลับสู่ความว่างเปล่านั่นคือเหตุผลที่เธอกลับไปป่าบ้างเป็นครั้งคราวเพื่อคลายกังวลเพื่อปล่อยวางปัญหาเพื่อสูดกลิ่นสนให้พาจิตใจล่องลอยไปเพื่อปล่อยวางทุกอย่างแล้วฟังเสียงความคิดของตัวเอง เธอไม่ได้พูดคุยกับตัวเองมาพักหนึ่งแล้ว เธอเป็นฝ่ายยอมเพื่อเอาใจทุกคนโดยไม่สนตัวเองเล่นเพลงที่ไม่ได้ออกมาจากใจแต่ทำเพื่อให้ทุกคนชื่นชอบ บทเพลงที่ไม่ได้สะท้อนถึงตัวตนของเธอเล่นเพลงหาเงินทั้งที่มีคำเตือนไว้ว่าการเล่นเพลงเพื่อหาเงินเพียงอย่างเดียวจะเข็นค่าแรงบันดาลใจทางศิลปะ เธอหัวเราะตอนได้ยินแม่เล่าเรื่องนี้ครั้งแรก มันดูเป็นการพูดจาอันไร้สาระแรงบันดาลใจทางศิลปะของเธอไม่ได้หายไปไหนสักหน่อยเสียงเพลงที่ดังอยู่ในหัวของเธอนั้นมากมายกว่าที่ทั้งชีวิตเธอจะเล่นออกมาได้เสียอีกแต่ตอนนี้เธอไม่หัวเราะอีกต่อไปแล้ว เธอไม่เคยรู้สึกผิดและหมดแรงบันดาลใจเท่านี้มาก่อนในชีวิตและไม่มีครั้งไหนเลยที่เธอจะอยากกลับไปหาดนตรีของเธอเสียงเพลงของเธอและอยากกลับไปหาตัวเองมากมายเท่าตอนนี้ เธอหลับตาแล้วลอกเปลือกที่ห่อหุ้มจิตใจออกไปทีละชั้นจนหัวใจว่างเปล่าแล้วเปิดรับต่อความไม่รู้อันยิ่งใหญ่ เคทดีดกีตาร์เรื่อยเปื่อยตามใจแต่ก็ไม่มีอะไรผุดขึ้นมาในหัว มีเพียงท่วงทำนองน่ารำคาญมืดมิดที่คอยย้อนกลับมาทุกครั้งที่เธอกลับสู่ความว่างเปล่าท่วงทำนองนั้นช่างไม่เหมือนท่วงทำนองใดที่เธอเคยเล่นมาก่อนเพราะเธอไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจของมันมาจากไหน เคทไม่เคยเล่นเพลงที่มืดมนแบบนี้แต่ก็ฟังดูติดหูมาก ยิ่งเธอพยายามผลักไสท่วงทำนองอันเป็นรางร้ายนี้ออกไปจากหัวเพียงใดมันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นและมันก็ยิ่งเรียกร้องให้เธอเขียนออกมามากขึ้นด้วย เคทอยากให้ท่วงทำนองนั้นหยุดลงแต่เธอยังคงได้ยินมันรายล้อมทางด้านบนด้านล่างด้านข้างรวมถึงภายในตัวเธอเหมือนท่วงทำนองต้องห้ามไร้ที่สิ้นสุด ท่วงทำนองที่ไม่ใช่ของเธอแต่มันอาจเป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ บางทีการเรียกร้องความสนใจที่ทำทุกวันอาจเปลี่ยนเธอกัดกินเธอหรืออาจบดขยี้เธอ บางทีสิ่งที่ถูกทำลายอาจไม่ใช่ตัวตนของเธอ แต่เป็นส่วนที่ดีที่สุดที่เธอมี ซึ่งนั่นก็คือเสียงเพลง เคทหยุดเล่น หลับตา ผลักไสทุกสิ่งออกจากใจ และนับถอยหลังถึงศูนย์อย่างเชื่องช้าและอดทน เธอเฝ้ารอแรงบันดาลใจที่ไม่เคยมาถึง ไม่มีสิ่งใดนอกจากท่วงทำนองลางร้ายเดียวดาย ยิ่งเธอพยายามเล่นเพลงอื่น เสียงสะท้อนก็ยิ่งดังก้องในจิตใจ เธอนิ่งเงียบอยู่นาน แต่เสียงเพลงนั้นไม่ได้หยุดไปด้วย เธอหลับตาพยายามผลักไสมันไปให้พ้นจิตใจ แต่มันไม่ได้มาจากใจของเธอ แต่มันมาจากถ้ำซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ เธอสะบัดหัว เสียงเพลงแผ่วเบาลงเมื่อเธอสงบใจ และพยายามติดต่อกับเสียงเพลงของเธอเป็นครั้งสุดท้าย เสียงเพลงที่เป็นของเธอจริงๆ เธอเสียใจกับการแสดงแลกเงินที่ผลักพาเธอไปไกลจากคนที่ตัวเองเป็น จากตัวตนที่แท้จริงของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ เธอหลับตาแล้วนับถอยหลัง 5 เธอผ่อนคลายหัวแม่เท้า 4 เธอปล่อยขาตามสบาย 3 เธอปล่อยกล้ามเนื้อให้ไม่เกร็ง 2 มือของเธอ 1 ริมฝีปากของเธอ จมูกของเธอ ใบหน้าของเธอ 0 เธอหยุดความคิด 3 ชั่วโมงแล้วยังไม่มีสิ่งใดนอกจากท่วงทำนองต้องห้าม เธอหวังยิ่งกว่าสิ่งใดว่าตัวเองจะได้ใช้เวลากลับไปอยู่กับตัวเองอีกครั้ง และทำให้แน่ใจว่าเธอได้ใช้พลังชีวิตไปกับสิ่งที่เป็นตัวตนของเธออย่างแท้จริง แต่กลับกลายเป็นว่าเธอใช้พลังชีวิตอย่างสุรุ่ยสุร่ายไปกับการแสดง งานซ้ำซาก และกระปุกออมสิน นั่นไม่ควรได้เกิดขึ้น ไม่ควรเกิดขึ้นกับเธอ แรงบันดาลใจหนึ่งของเธอคือวูดดี้ กูทรีผู้ยิ่งใหญ่ ทุกอย่างที่เขาเขียนนั้นคือตัวตนของตัวเอง ทุกอย่างที่เขาทำนั้นมาจากใจ มาจากสถานที่ที่บริสุทธิ์และเที่ยงแท้ เธอเป็นเช่นนั้นในบางจุดของชีวิต แต่ว่าตอนนี้ เธอแสดงเปลือกนอกไปมากกว่าแก่นแท้ และลำพังแค่ความรู้สึกผิดก็มากพอที่จะทำลายเสียงเพลงของเธอแล้ว เสียงเพลงที่แท้จริงของเธอ ไม่ใช่เสียงเพลงสกปรกที่ทำให้เธอต้องเล่นเพลงอันมืดมนและโดดเดี่ยวที่สุดเท่าที่เธอจะจินตนาการได้ เธอเตรียมตัวจะนับถอยหลัง แต่เธอกลับเห็นสัญลักษณ์บนพื้นอยู่ข้างหน้า ที่กำลังเรืองแสงและกระพริบตามเสียงเพลง กระพริบราวเสียงหัวใจของสิ่งโบราณดึกดำบรรพ์อะไรสักอย่าง เธอหลับตาลง และเมื่อลืมตาขึ้นมาสัญลักษณ์ก็หายไปแล้ว เคทกรีดร้องในป่าอันอ้างว้างเดียวดาย เธออยากให้เพลงนั้นหายไปจากในหัวเสียที มันกวนใจเธอ ทำให้เธอหงุดหงิด ทำให้เธอสิ้นหวัง แม้เธอจะหยุดเล่นกีตาร์แล้ว แต่ท่วงทำนองนั้นยังคงดำเนินต่อไป ราวกับว่ามันมีชีวิตเป็นของตัวเอง มันดังมาจากทุกหนแห่ง แต่ก็ราวกับมันไม่ได้ดังมาจากที่ไหนเลย เธอตั้งสติครู่หนึ่ง แล้วก็ตระหนักได้ว่าท่วงทำนองนั้นดังสะท้อนออกมาจากถ้ำ เธอลุกขึ้นยืน จ้องไปที่ถ้ำ แล้วเห็นแสงกระพริบเป็นจังหวะ เคทหลับตาลง รู้สึกเหมือนกำลังโดนหัวใจตัวเองเล่นกลใส่ แต่เธอรู้ดีกว่านั้น เธอรู้ดีว่าตัวเองนั้นรู้สึกและสัมผัสถึงสิ่งที่คนอื่นไม่อาจรับรู้เสมอมา ครั้งหนึ่งเคยมีคนบอกกับเธอว่าคนทรงในยุคปัจจุบันคือศิลปิน ผู้ประพันธ์และนักดนตรี พวกเขาไม่เหมือนใคร เพราะสามารถเข้าถึงความคิดและโลกที่มาจากอีกภพหนึ่ง เธอมีความสามารถเช่นนั้นมาตลอด แต่มันไม่เคยเป็นแบบนี้ ไม่เคยมืดมิดขนาดนี้ มันราวกับว่าจักรวาลกำลังลงโทษที่เธอใช้พรสวรรค์ที่มีไปอย่างสิ้นเปลือง เคทเดินเข้าไปใกล้ถ้ำที่ทางลึกและดูน่ากลัว ด้วยความสงสัยว่าใครหรืออะไรกำลังร้องเรียกเธอ ความทรงจำที่ไม่ชัดเจนเตือนเธอ บอกว่าเธอเคยทำแบบนี้มาแล้ว เธอรู้สึกได้ว่าตัวเองรู้ดีว่ากำลังจะเจอกับอะไร แต่ไม่รู้ทำไมเธอถึงจำเรื่องนี้ไม่ได้ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ